ถ้าเราต้องการทราบว่า Creative ตัวไหนของเราที่เราเนี่ยจ่ายเงินโฆษณาลงไปแล้วเนี่ยมัน ทำเงินให้กับเรา มันดูดนิ้วลูกค้า มีคนทักเยอะ มีคนสั่งซื้อจาก Creative ตัวนี้เยอะ แล้วก็มี ROAS สูงๆนะครับ เราเนี่ยก็ต้องไปเปิดดูรายงานหลังบ้านใช่ไหมครับ ว่าอ๋อมันขายได้จาก ad set ตัวนี้ โดยเฉพาะ คนที่ มีหลายๆบัญชี มีแคมเปญเยอะๆ ยิงกันวันหนึ่งเป็นหลายๆสิบแคมเปญ หลายๆร้อยแคมเปญ มีบัญชีโฆษณาเป็น 4-5 บัญชีอย่างเงี้ย เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวไหนกันแน่ที่มันทำเงินให้กับเรา เราจะทำยังไง เราก็ต้องไป ไล่จดให้พนักงานของเราเนี่ยไล่ดูลงมาใช่ไหมครับให้น้องไปดูให้หน่อยว่า ad set ตัวไหนเนี่ย ที่มันใช้ครีเอทีฟตัวไหน แล้วมันทำเงินเท่าไหร่ มันมีคนคลิกเยอะ เราจ่ายเงินไปกับครีเอทีฟตัวนี้เท่าไหร่ มันทำเงินให้กับเราเท่าไหร่ ยิ่งงานเรายิงเยอะมาก งานพวกนี้มันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันโหลดพนักงาน หรือแม้กระทั่งถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ย ก็ยิ่งลำบากใจไปเลยใช่ไหมครับ เราจะไม่มีวันรู้เลยว่า เฮ้ย เราจ่ายเงินไปเนี่ย เดือนนึงตั้งหลายหมื่น เดือนนึงเป็นแสนเนี่ย แล้วตัวไหนกันแน่ที่มันทำเงินให้กับเรา ทีนี้เนี่ยมันก็มี AI Robot ที่จะมาช่วยสร้างรายงานตัวนี้ให้กับเรา เพียงแค่ใช้เวลาเพียงแค่ 2-3 นาทีเนี่ย เราก็คลิกคลิกคลิก มันก็จะไปดึงข้อมูลทั้งหมดของเราที่เรายิงโฆษณาไปเนี่ยเข้ามาสร้างเป็นรายงานให้เราเข้าใจเลยว่า มัน สร้างผลงานดีไม่ดีเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอ นี่ก็คือหน้าจอของ AI Robot นะครับ เราจะเลือกเมนูทางด้านซ้ายเลื่อนลงมาที่ Top Creative นะครับ นี้เราก็จะมาสร้างรายงานกัน Create New Report แล้วก็เลือกบัญชีโฆษณาที่เราใช้ยิงนะครับ ถ้ามีหลายบัญชีเราก็สามารถเลือกได้หลายบัญชี แล้วก็ จะมาดู time frame ก่อนนะ time frame ตัวนี้ผมจะดูของมันเลือกได้ละเอียดมากเลยนะ วันนี้เมื่อวาน 3 วันก่อน 7 วันก่อน 7 วันก่อนรวมวันนี้ นะ2 วัน 14 วัน 28 วัน 30 วัน 6 90 วัน นะ 14 วันอ้อเนี่ย time frame เขาจะละเอียดมากเลย อาทิตย์นี้ วันจันทร์ ถึงวันนี้ อาทิตย์นี้วันอาทิตย์ถึงวันนี้ ดู time frame เขาดิ this month last month แล้วก็สูงสุดก็คือทั้งหมด ผมจะเลือกเฉพาะ last month นะครับ ผมจะดูว่าผลงานเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมใช้จ่ายเงินไปกับCreative ตัวไหน ผมเลือก last month แล้วทีนี้เราจะดูอะไรบ้าง ค่าที่เราจะน่าจะสนใจก็คือ ใช้จ่ายเงิน ก็ ใส่เข้าไป แค่นี้แล้วก็เลือกนะครับ ผมเลือกสเปน แล้วก็ จะดูว่ามีคนทักมาเท่าไหร่ ผมก็จะเลือก ว่า มีคนทักมาเท่าไหร่ แล้ว ก็จะดูว่าจากคนทักเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนซื้อกี่คน ก็จะดูว่า ขายได้เท่าไหร่ ขายได้กี่ครั้ง ขายได้กี่ออเดอร์ แล้วก็จะดูว่า ออเดอร์เท่านี้ ขายได้กี่บาท ไม่เอาดีกว่า ขายดู ROAS ดีกว่า ROAS เท่าไหร่ โอเค ผมจะดู4ค่านี้นะครับ ผมก็กดสร้างกด analyze เลยนะ AI ก็จะทำการประมวลผล ดึงข้อมูลของเราทั้งหมด ที่เดือนที่แล้วตามกับที่เรากำหนด time frame last month ใช่ไหม ดึงข้อมูลมาทั้งหมด เอามาประมวลผล แล้วก็สร้างเป็นรายงานให้เราในเวลาเพียง 2-3 นาที นะครับ ไม่ต้องไปรอให้น้องพนักงานหรือตัวเราเองมานั่งเสียเวลาเป็นวันๆ ก็คิดดูแล้วกันใช้เวลาเท่าไหร่วันหนึ่งพอไหมนะครับ ยิ่งคนมีหลายๆบัญชี มี1บัญชีนี่ พอทำเนานะ ถ้ามี2บัญชี 3 บัญชี 4 บัญชี 5 บัญชีใช่ไหม ตาย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะครับ แล้วมันต้องมาทำอย่างเงี้ย เดือนนี้ทำเดือนหน้าก็ต้องทำอีก ไหวไหมอ่ะ ปุ๊บ เนี่ยพอ มัน generate เสร็จ ดึงข้อมูลเสร็จ มันก็จะออกมาเป็นรายงานให้เราเลยนะครับ อันนี้ที่ผมสร้างไว้แล้ว ผมเลือกค่า metric ส่วนอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวผมรอมันก่อนนะ เรามาดูก่อน ด้านซ้ายนี่ก็คือคอนเทนต์ของเรา Creative ของเรานะครับ ทั้งหมดที่เดือนที่ผ่านมาใช้ไปกี่คอนเทนต์ ใช้เงินไปเท่าไหร่ สมมติตัวแรกเนี่ยก็คือใช้จ่ายเงินมากที่สุด มีคนทักมาเท่านี้ เห็นไหม แล้วก็ มีคนซื้อเท่านี้ จาก 231 ทักกลายเป็น 159 ข้อ 159 ซื้อ ROAS 4 สำหรับผม ROAS 4 คือ D ยังไม่เยี่ยมนะ D เดือนที่แล้วก็ถือว่า ดีนะ ไม่เยี่ยม เพราะว่าสินค้าไม่พอขายนะครับ สินค้าตัวที่ขายดีเนี่ยหมด ไปหลายสี หลายรุ่นนะตัวนี้ดีเนี่ยตัวนี้เห็นไหมมันก็ แต่ตัวนี้ใช้เงินไปเท่านี้บาท มีคนทัก 125 เปลี่ยนเป็นซื้อแค่ 53 นะไม่ถึง 50% ประมาณนิดหน่อยROAS 2.96 ไม่ถึง 3 ถ้าอยู่ราวๆ 3 เนี่ยถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้สำหรับผมนะครับ ของคนอื่นก็ต้องไปคิดกันเอาเองนะค่า ROAS ของใครควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างตัวนี้ดีกว่า ใช้จ่ายเงินไปเท่านี้บาท เป็นเท่านี้ทัก เป็นเท่านี้ซื้อ ROAS 4.6 เกือบ 5 นะ ตัวนี้ถือว่ากำไรดี ถือว่า ดี มาก ดีเกือบมากนะ <laughs> โอเค โอ้ขาดทุนก็มีเยอะนะครับ แต่ใช้จ่ายเงินไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวไหนที่มันขาดทุนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ AI ของ Facebook เขาก็ฉลาด เห็นไหมฮะตัวไหนที่ใช้จ่ายเงินไปแล้วขายไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีคนทัก ไม่ค่อยมีคนซื้อเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะไม่จ่ายเงินให้เราใช่ไหมมันเปิด CBO ไว้ มันก็จะไปจ่ายให้กับตัวที่ขายได้เห็นไหมแต่ตัวนี้ยังไงก็ขาดทุนอยู่ดีเนี่ย ROAS ยังไม่ถึง 2 เลย นี่ขาดทุน ขาดทุน แต่ว่าใช้จ่ายเงินไปยังไม่เยอะAI ของ Meta ก็ช่วยชีวิตเราไว้ได้ในส่วนหนึ่งนะครับ คือว่าพอมันเห็นคนไม่ค่อยทัก ไม่ค่อยซื้อ มันก็ไม่จ่าย มันก็ไม่จ่ายไปที่แอดตัวนั้น นะ สรุปว่า เนี่ยครับ ข้อมูลพวกนี้มันช่วยยังไง ถ้าเกิดคุณรู้ว่า Creative ตัวนี้ มันดูดนิ้ว มันทำเงิน คุณก็ไปทำ Creative แบบนี้มาอีกเยอะๆนะทำมาอีกเยอะๆ หารูป หาวิดีโอ แล้วก็หาแคปชั่นนะ ทำขึ้นมาเสร็จแล้วก็ใส่งบเข้าไปในคอนเทนต์แบบนี้ ให้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูต่อว่า เมื่อเรารู้แล้วคอนเทนต์แบบนี้ดี คอนเทนต์แบบนี้ดูดนิ้ว คอนเทนต์แบบนี้ทำเงิน แล้วเราจะยิงไปหาใคร